Parvovirus B19 เนี่ยมันเป็น Single Strand DNA นะคะ ก็คือเหมือนเป็นเชื้อไวรัสตัวหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของ Parvovirus viridae นะคะ ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่เนี่ย 65-70% นะคะ มีภูมิตัวนี้แล้วนะ คือเหมือนเราไปติดมาตอนไหนก็ไม่รู้ เหมือนเราแบบไปสัมผัสเด็กที่เขาเดินเดินอยู่ ไปอุ้ม โอ๊ยน่ารักจังเลย อุ้มเล่น แล้วเด็กก็มาหายใจรดเราเงี้ย แล้วเด็กนั้นนะเขาก็อาจจะมีผื่น แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามีผื่น อุ้ยแก้มแดงน่ารักจัง เหมือนแก้มแดงแบบผื่นเหมือนคนตบหน้าเหมือน fifth disease เงี้ย ก็กลายเป็นว่าเราก็ได้รับเชื้อนั้นมา แล้วเราไม่ได้ท้องไงตอนนั้นนะ เราก็สร้างภูมิคุ้มกันอย่างดีเลย ภูมิคุ้มกันอย่างดีที่มันจะสามารถ คลุมช่วยปกป้องเราในอนาคตได้ก็คือเป็นตัว IgG นะคะ IgG ที่พูดไปเมื่อ EP ที่แล้วเรื่อง CMV นะ ถ้าคุณแม่คนไหนไม่ได้ฟังสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะคะ ก็พอมีภูมิตัวเนี้ยมันก็จะสามารถปกป้องเราจากการติดเชื้อในครั้งใหม่ได้นะคะ